สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ตอนนี้ฝนโปรยปลายแล้วครับ อยู่ท่ามกลางสายฝนกับ HK 200 Super แบบจัดหนักจัดเต็ม ประมาณ 5 ตัก โดยประมาณนะ 5 ตัก สุดจัดประหลัดบอก <laughs> เวลาใส่แต่ละครั้งเนี่ย แหนบหน้านี่ยุบเลยอะ แหนบหลังก็ตรงดิ้ง พอรวมช่างครับ ส่งประกวดคันนี้ มาจากทางพาดชุมพล เอาแบบสุดบูมครับ โอ้ยคนขับนี่ โอ้ สุดจัดมากสุดจัดมาก ใส่เยอะ ฝนตกปรอยๆครับ ว้าจัดหนักจริงๆ ไป ดูแนวครับตรงเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูยางก้าครับ6 ล้อ พวกรถค่อนข้างจะเยอะนะ เดี๋ยวมาดูยางก้าวหรือยางพันนะเนี่ยเขาจะใส่กี่ตัก กับกระบะใหญ่ๆเปรียบวิ่งกับ10 ล้อได้สบายๆครับ สำหรับใครมียางก้าวหรือยางพันครับ อันนี้ยางพันนะเนี่ย ไม่ใช่ยาง900อ่ะตักแรกครับ เราจะนับดูว่าเขาจะใส่กี่ตัก ฟูโซ่ครับ อันนี้ตักที่2ครับ ตักที่3ไม่สะทกสะท้านครับ สังเกตดูแหนบเขา หนามาก โอ้3ตักแล้ว4ตักครับ สุดบูมเลย อันนี้ตักที่5โอ้ ที่5ยังใส่ได้ครึ่งหนึ่งอะ โอ้ย6ตักแล้วอ่ะ มันใช่ไหมเนี่ยหรือว่าลืมรับ <laughs> นี่6ละ ก็เต็มอุ้มเหมือนกันนะ7ตักแล้วพี่น้องเอ้ย7ตักแล้ว เยอะกว่า ยาง8ครับ825นี่5ตัก น่าจะ8นะ โอ้ ยังไม่หมดอีก9 9พอแล้วลูกพี่9ตักครับ งานเหมาเหมา เป็นไง เนี่ย ยาง8นี่5ตักครับ ต้องหนุนแท็กดีๆกัน ให้มันมั่นคงกันครับ หกล้อเขาก็ยังไม่ถอยมานะจนกว่า เขาจะยก นี่ยกรอยอย่างเงี้ย ถอยต้องถอยให้ตรง ตรงปุ้งกีครับ ธีรพงศ์การช่างครับ คันนี้ ตักแรกผ่านไปครับโอ้วันหนึ่งน่าจะได้ประมาณ100-200 เที่ยวนั่นแหละ ตักเร็วขนาดนี้ครับ5 ตักครับคันนี้ เนี่ยได้รถใหญ่ใครอยู่รถใหญ่อะได้เปรียบเลย เที่ยวได้เยอะ วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า20 กว่าเที่ยว คิดไปเลยเที่ยว ละถ้าวิ่งแถวบ้านเที่ยวละ250รถเอาไปซะ100รถตักนะ รถขุดก็ รถขนก็150 บาท คูณไปเลย20อ่ะอย่างต่ำถ้ารถใหญ่แบบนี้10 25 เที่ยวไป คูณ150ไปครับ เห็นเลย ถ้าเป็นเงินสด5 ตักเท่านั้นเลยพี่ โอ้ยล้นแล้วไป แหนบหลังไม่ต้องพูดถึงครับ ตรงทุกคัน